เริ่มครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพรรษา ทัดสะวอน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ ผมชื่อเด็กชายราชวัฒน์ นามสันเทียอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวิภานาราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนวัดศาลาครืนสำนักงานเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการฝึกซ้อม ท่านผอ.นุสราพรชูเจริญ
คุณครูผู้ฝึกซ้อม คุณครู Sutida Yoomankong
พวกเราจะมาแสดง Science show
วันนี้จะมานำเสนอลูกโป่งยกแก้ว อุปกรณ์นะคะ ลูกโป่ง แก้ว แล้วก็หนังยางค่ะ วิธีการทำนำลูกโป่งลงไปในแก้ว จากนั้นจับปลายลูกโป่ง แล้วก็ก้มลงไปเป่าค่ะ ยังไม่ได้นี่ จากนั้นจับหนังจากนั้นมัดหนังยางค่ะ เดี๋ยวเรามาลองยกกันนะคะ ภายในสาม สอง หนึ่ง นี่ไง ได้แล้ว
โอ้ มันเป็นไปได้ไงอ่ะ
สาเหตุ สาเหตุที่ลูกโป่งยกแก้วได้เพราะการผิวของแก้วกับผิวของลูกโป่งเกิดการเสียดสีกัน จึงทำให้จึงทำให้ยกลูกแก้วได้ และและอีกอย่าง แรงจากแขนของเราซึ่งมีมากกว่าแก้ว จึงทำให้ยกได้
อลิส อลิสมานำเสนอ วันนี้ผมจะมานำเสนอ แก้วดูดลูกโป่ง อุปกรณ์มีหนึ่งแก้วสองลูกโป่งสามเศษกระดาษสี่ไฟแช็กวิธีการทำคือ จุด จุดเศษกระดาษ แล้วใส่ลงไปในแก้ว จากนั้นใส่ลงไปในแก้ว นำลูกโป่งลงไปในแก้ว จากนั้นมาลองยกกันนะครับในสาม สอง หนึ่ง
อู้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
สาเหตุ สาเหตุ ที่แก้วดูดลูกโป่ง เพราะ เพราะอุณหภูมิ สูงและอนุภาพจึงเกิดการขยายตัว อากาศที่อยู่ก้นลูกโป่งภายในแก้วจึง จึงเกิด จึงจึงเกิดอุณหภูมิสูง ทำให้ลูกโป่งดูดแก้ว
ของข้าก็มีเหมือนกันเองคอยดู อุปกรณ์นะครับ หนึ่งน้ำส้มสายชูไม่บอกตายนะครับเราไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ครับ สอง กล้วยสามลูกโป่งสี่น้ำส้มสายชูห้าขวดแก้ววิธีการทำนะครับ นำน้ำส้มสายชูใส่ลงไปในขวดแก้วเพื่อนช่วยหน่อยดิ จากนั้นนำลูกโป่งเข้าไปในขวด เข้าไปในกลวย ขอโทษครับเอาใหม่นะครับ จากนั้นนำเบกกิ้งโซดาใส่ไปในลูกโป่งกันนะครับ แปดถึงสิบช้อนนะครับนับเป็นภาษาอังกฤษ One two three four five six seven eleven ครบแล้วนะครับ จากนั้นนำลูกโป่งออกจาก กล้วย เจ้าช่วย จากนั้นนำลูกโป่งเข้าไปในขวดแก้วนะครับ เรามานับถอยหลังกันนะครับ ห้า
สี่
สาม
สาม สอง หนึ่ง อู้ มันเป็นไปได้ไงอ่ะ ก็เพราะว่า น้ำส้มสายชูเป็นกรดส่วน เบกกิ้งโซดาเป็นเบสกรดเจอกับเบสก็เลยเกิดการฟูตัวและในขวดแก้วนี้มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็เลยทำให้ลูกโป่งเกิดการขยายตัวขึ้น ส่วนน้ำส้มสายชูเนี่ยสามารถไปล้างพิษแมงกะพรุนได้และไปทำกับข้าวได้ และน้ำส้มสายชู และเบกกิ้งโซดา สามารถไปทำอาหารและดับไฟป่าได้นะครับ พวกเราขอขอบคุณครับ